ສະบายดีท่านผู้ชม ในคลิปนี้เฮาจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตความคืบหน้าของการก่อสร้างศูนย์การค้าเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะ เซิ่ง EP นี้เฮากะจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ถือว่าโครงการก่อสร้างศูนย์การค้าเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์นี่ถือว่ามีความคืบหน้าสำเร็จไปหลายเติบเนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเนาะ เริ่มจากจุดนี้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือนี่แม่นบริเวณด้านหน้าเนาะ ซึ่งเป็นทางขึ้นเนาะ ที่ว่าเพิ่น แต่ก่อนเพิ่นก็สิปูฟุตบาทเนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นได้ม้างออกแล้วเทเป็นคอนกรีตเนาะ เพื่อเฮ็ดเป็นบ่อนให้รถเมล์หรือว่ารถยนต์สามารถเข้ามาจอดเทียบเนาะ เอาแขกผู้โดยสารลงได้เนาะ แล้วก็มีบันไดทางขึ้นเนาะ เป็นฮาวสแตนเลสเนาะท่านผู้ชม นี่แม่นบริเวณด้านหน้า ถัดมานี่ก็แม่นตึกคอนโดเนาะท่านผู้ชม ที่เชื่อมจอดกับห้างศูนย์การค้าเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะ ซึ่งติดๆกับห้างหั้น เฮาเห็นหั้นเป็นป้ายสีเหลืองหั้นก็แม่นร้านอาหารของคนจีนเนาะ เพิ่นมาเปิดใหม่เนาะ เป็นร้านชาบูเนาะ ประเภทจุ่มหม้อดินหม้อฮ้อนเนาะ เห็นบ่ ด้านหน้าทางเข้าก็สิมีอันน่ะต้นไม้ที่เพิ่นปลูกประดับเนาะ อยู่ติดกับแคมทางใหญ่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะ ซึ่งเฮาก็ได้เข้ามาถ่ายบริเวณด้านในให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ นี่แม่นบริเวณด้านใน เป็นแบบคร่าวๆเนาะท่านผู้ชม บริเวณด้านหน้าของทางเข้าก็สิมีอันน่ะเป็นเดิ่นลานกว้างๆเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดมีน้ำพุเนาะ ก็ด้านในก็จะมีการตกแต่งแบบสไตล์โมเดิร์นเนาะ มีบันไดเลื่อนเนาะ อยู่ก้ำขวาและก้ำซ้ายเนาะ แล้วก็มีลิฟต์แก้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่แม่นบริเวณด้านหน้าเนาะ ที่อยู่ใกล้กับห้องการของเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะ จะสังเกตเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอ่างเนาะ อยู่บริเวณทางเข้าเนาะ ซึ่งติดกันกับอันน่ะร้านอาหารจีน พวกชาบูเนาะ ก็สิเป็นน้ำตกเนาะ เป็นน้ำพุเนาะ น้ำพุนี่ ซึ่งถัดไปหั้นก็จะแม่นศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ แล้วก็ศูนย์การค้าพาร์คซันเนาะ และนี่ก็เป็นสะพานที่เชื่อมจอดระหว่างตึกคอนโดไปหาศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่ก็สามารถแล่น เชื่อมจอดไปหาศูนย์การค้าพาร์คซันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เซิ่งมื้อเฮามาถ่ายคลิปก็เป็นช่วงที่ฝนตกพอดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ เซิ่งตกตั้งแต่มื้อวานตอนกลางคืนเนาะ จนซอดแจ้งเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่เซาเนาะ ก็ยังตกแบบรินๆ อยู่เนาะ ถือว่าบ่แฮงอยู่ แต่ว่าก็ฝนหมดมื้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ ห้างเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์นี่ก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่เนาะ ที่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ มีความคืบหน้าแนวใดแล้วเฮาสิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกครั้งเนาะท่านผู้ชม ถ้าเพิ่นมีการสร้างสำเร็จละ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ แบบละเอียดเลยเนาะ ตอนนี้เฮากะจะถ่ายบรรยากาศด้านหน้าแล้วกะด้านในแบบคร่าวๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังตกแต่งเนาะ เฮาก็เลยว่าบ่ทันมีโอกาสได้เข้าไปถ่ายทางในแบบละเอียดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องกล่าวคำว่าสบายดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเฮาไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ